ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกระโดดสู่ดวงดาวกับผมกิรติอนันต์สุวรรณชัย รายการของเราออกอากาศทางช่อง Super Model Networks หนึ่ง สาม และ สิบ วันนี้นะครับเราได้รับเกียรตินะครับจากดรอรวรรณนะครับผู้มีชื่อเสียงทางด้านความงาม แล้วก็นอกจากนั้นนะครับยังมาเป็นสปอนเซอร์นะครับของการประกวดนางงามท่องเที่ยวไทยครั้งที่หนึ่งด้วยนะครับท่านดรครับลองพูดถึงงานนี้นิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะก็หมอได้รับเกียรติให้เชิญเป็นคณะกรรมการในการตัดสินนะคะ
ครับ
แล้วก็ได้ได้เป็นสปอนเซอร์สำหรับงานนี้ด้วยก็งานนี้ก็จะเป็นครั้งแรกในเมืองไทยนะคะ
ครับ
ที่จัดการประกวดนางงามการท่องเที่ยวไทยนะคะ ซึ่งเป็นปีแรกแล้วครั้งแรกในเมืองไทยจะเป็นครั้งประวัติศาสตร์นะคะ ที่เริ่มต้นในการนำเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยจากต่างชาติเข้ามาสู่เมืองไทยให้มากขึ้นด้วย แล้วนอกจากนี้เราก็จะเกิดเป็นการเปิดเข้าสู่เวทีโลกในเดือนธันวาคมนี้ ซึ่งเมืองไทยเราเป็นเจ้าภาพถัดจากงานนี้ไปในวันที่
ครับ
สิบหก ธันวาคมนะคะ ก็จะเป็นเรื่อง
ครับ
Miss World Tourism ค่ะ
ครับรู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ประเทศไทยนะครับได้มาจัดงานตรงนี้ด้วยนะครับคุณหมอครับในการประกวดในครั้งแรกตรงนี้นะครับกับผู้เข้าประกวดนะครับคุณหมอมีความลำบากใจไหมครับนะครับในการคัดเลือกครับ
ลำบากใจมากค่ะ หมอมานั่งเฝ้าเวทีทุกวันเลยนะคะ
<laughs>
เพื่อที่จะเลือกเพราะว่ามีรางวัลหนึ่งซึ่งเราตั้งใจจะมอบให้ก็คือรางวัล Miss Holistic Beauty ด้วย หมอก็เลยมานั่งเกาะริมเวทีเพื่อจะหาสรรหา
อ๋อ
Miss Holistic ของหมอเองด้วยค่ะ
<laughs> นะครับรู้สึกดีใจนะครับที่เที่ยวนี้นะครับคุณหมอนะครับได้ให้เกียรติเข้ามานะครับเป็นคณะกรรมการด้วยเป็นสปอนเซอร์ด้วยนะครับนอกจากนั้นยังนะครับดูนะครับเกี่ยวกับเรื่องของน้องๆนะครับดูแลผิวดูแลความงามด้วยอยากจะฝากอะไรนะครับเกี่ยวกับเรื่องของผิวพรรณนะครับกับคนไทยในปัจจุบันด้วยครับตอนนี้ครับ
ค่ะหมอว่าตอนนี้เนี่ยตั้งแต่ที่เราได้นางงามจักรวาลหลายคนนะคะจากประเทศไทยเนี่ยทำให้เมืองไทยเราเนี่ยเป็นดินแดนนอกจากยิ้มสยามแล้วยิ้มสวยแล้วยังเป็นแดนของคนงามจริงๆแล้ว แล้วความงามของไทยเนี่ยเป็นงามที่ทั้งนอกและในนะคะคือว่าเรามีอัธยาศัยที่ดีมีจิตอารีมีความอบอ้อมอารีนอกจากสวยใบหน้าและร่างรูปร่างแล้วนะคะนี่คือสิ่งที่เรา เด่นที่สุดค่ะ
ครับนะครับวันนี้รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่คุณหมออรวรรณนะครับได้ให้ให้เกียรตินะครับเข้ามาสู่รายการกระโดดสู่ดวงดาวนะครับกับการประกวด Miss Thailand Tourism ครั้งที่หนึ่งหวังว่าคุณหมอคงให้เกียรติกับรายการเราบ่อยๆนะครับ
ยินดีค่ะ
วันนี้เราคงต้องขอลาไปก่อนนะครับกับผมกิรติอนันต์สุวรรณชัยรายการกระโดดสู่ดวงดาวช่อง Super Model Network หนึ่ง สาม และ สิบ วันนี้ขออนุญาตสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ